เจาะลึกความรักสีเทาของฟิล์มรัฐภูมิเสี่ยอู๊ดเสี่ยอู๊ดผู้คลั่งรักที่ทั้งเปย์ทั้งให้ความรักกับฟิล์มแต่สุดท้ายกลับถูกหักหลังไม่เป็นชิ้นดี ซึ่งชีวิตของคุณฟิล์มรัฐภูมิในวันนี้ได้เดินทางมาถึงวันชี้ชะตาของชีวิตที่ดูอนาคตแล้วคงจะจบไม่สวย จากกรณีที่พี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยโกรธหนักประกาศลั่น ตัดพี่ตัดน้องเพราะตนเป็นผู้เสียหายจากการถูกฟิล์มแอบอ้างชื่อไปตบทรัพย์20 ล้านจากบอสปันแห่ง The Icon Group ซึ่งคำแถลงคำชี้แจงต่างๆของฟิล์มนั้นมันช่างไร้ตรรกะเต็มไปด้วยความสับสน เสแสร้ง ฟังไม่ขึ้นอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะอ้างว่าถูกตัดต่อเสียง อ้างว่าแค่รับงานทำ PR พี่หนุ่มมีหลักฐานมีข้อเท็จจริงมาโต้แย้งกับคำพูดของฟิล์มที่ออกมาแถได้ทั้งหมด ซึ่งหากย้อนประวัติไปจะเห็นได้ว่าคุณฟิล์มเป็นซุปตาร์ที่มีพฤติกรรมล่อแหลมมาหลายครั้งหลายครา เป็นพระเอกแค่ในจอ ชีวิตจริงราวกับเป็นตัวร้าย เขาเคยถูกเปิดโปงถึงสัมพันธ์ลึกซึ้งนานหลายปีกับเสี่ยอู๊ดเซียนพระเครื่องคนดัง ที่ไม่ใช่ระดับความสัมพันธ์แค่พี่น้อง หรือลูกจ้างนายจ้าง ในตอนนั้นที่เป็นข่าวฮือฮามาก สำนักข่าวทุกสำนักต่างพาดหัวว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเป็นพิเศษ ในเวลานั้นเสี่ยอู๊ดร่ำรวยมาก และเสี่ยก็คลั่งรักฟิล์มมากเช่นกัน เปย์หนักๆให้ฟิล์มทั้งไถ่ถอนบ้านให้พ่อแม่ฟิล์มซื้อรถหรูแพงๆปรนเปรอให้ฟิล์มจนจากเด็กหนุ่มที่มีฐานะทางบ้านธรรมดาค่อนข้างจะไปทางยากจน เพราะมีหนี้มีสิน แต่ทว่าพอมาได้รู้จักกับเสี่ยอู๊ดชีวิตก็แปรผันไร้หนี้สิน แถมมีบ้านมีรถหรูที่ต่อยอดมาถึงชีวิตของคุณฟิล์มในปัจจุบันนี้ แต่ด้านคุณฟิล์มก็ออกมาปฏิเสธข่าวฮือฮาในครั้งนี้แบบไม่มีเยื่อใยคุณฟิล์มลั่นบอกไม่รู้จักเสี่ยอู๊ดเป็นการส่วนตัว รู้จักแค่ฐานะนายจ้างลูกจ้างเท่านั้น ยอมรับเสี่ยอู๊ดเปย์หนักจริง แต่เปย์ไม่ถึง 7-8 ล้าน คุณฟิล์มลั่นไม่ได้มากขนาดนั้น โดยในตอนแรกที่ฟิล์มเข้าวงการ ยอมรับบ้านฟิล์มมีปัญหาจริง บ้านกำลังจะโดนยึด และเสี่ยอู๊ดก็เข้ามาช่วยเหลือไว้ ย้ำไม่เคยลืมบุญคุณ ส่วนเรื่องรถมินิออสตินที่ฟิล์มอยากได้ ฟิล์มแค่ไปปรึกษาเสี่ยอู๊ดไม่ได้ขอให้ซื้อให้ ฟิล์มยกให้เสี่ยอู๊ดเป็นเพียงผู้มีพระคุณ ไม่มีความสัมพันธ์เป็นอย่างอื่นแต่อย่างใด ด้านเสี่ยอู๊ดเมื่อได้ยินการตอบโต้ก็ทำเอาทนไม่ไหว รีบจัดแถลงข่าวโต้ฟิล์มที่คอนโดตึกช้าง ซึ่งเป็นคอนโดหรูที่เสี่ยอู๊ดบอกว่าซื้อให้ฟิล์ม และมีภาพของทั้งคู่ตอนไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันติดอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเสี่ยอู๊ดค่อนข้างโมโหและโกรธมาก เลยปล่อยภาพสวีทหวานรัวๆที่อดีตเคยไปไหนมาไหนด้วยกันกับฟิล์ม เล่นเอาชาวบ้านร้อง อ้าว นี่มันของแท้นี่หว่า มี something กันจริงด้วย ไหนบอกไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว แล้วทำไมมีรูปคู่ใกล้ชิดไปไหนมาไหนกันเยอะขนาดนี้ โดยเสี่ยอู๊ดบอกว่าตอนแรกว่าตนเป็นแค่เพื่อนแม่ ไม่ได้รู้จักสนิทสนมกัน แต่ตอนหลังฟิล์มออกมายอมรับว่ารู้จักกันจริง ๆ ส่วนเรื่องรถมินิที่ฟิล์มอยากได้นั้น ฟิล์มมาเที่ยวไลท์เที่ยวคือขอ และที่บอกว่าเงินที่ขอไม่ถึง 7 ล้าน ก็ต้องถามกลับว่าคนใช้กับคนจ่าย ใครจะจำแม่นกว่ากัน ส่วนเรื่องสัมพันธ์ลึกซึ้งนั้น ตนไม่อยากพูดขออยู่เฉยๆดีกว่า พูดแล้วมันเจ็บ และที่ให้บ้านไป เพราะฟิล์มบอกว่ารักรักโดยไม่มีข้อจำกัด ในตอนแรกบอกว่ารักแบบพี่ชาย แต่พอกลับมาจากฮ่องกงฟิล์มกลับบอกรักแบบไม่มีข้อจำกัด ตนก็เลยโอนทุกอย่างให้หมดเลย เพราะไว้ใจฟิล์มมาก จนต่อมาพอชีวิตของเสี่ยอู๊ดตกต่ำถึงขั้นติดคุกจากกรณีธุรกิจพระเครื่อง คุณฟิล์มก็ไม่เคยเหลียวแล ไม่เคยคิดจะไปเยี่ยมดูดำดูดี โดยในปี 2551 นั้นเสี่ยอู๊ดตกเป็นข่าวใหญ่ เมื่อศาลได้ตัดสินจำคุก 5 ปี ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน และเลียนแบบเครื่องหมายราชการนำตรามหามงกุฎมาใช้ ต่อมาในปี 2553 ซึ่งในขณะที่รับเงินแบบจุกๆจากเสี่ยอู๊ดแต่ฟิล์มก็ดันไปมีข่าวฉาวสนั่นเมืองกับดาราสาวแอนนี่บรูคโดยคุณแอนนี่ชี้ตัวว่าเป็นพ่อของลูกในท้อง แต่โชคดีที่ DNA ชี้ชัดพ่อเด็กไม่ใช่ฟิล์ม ซึ่งเรื่อง DNA นี้เสียงทางสังคมแตกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งบอกไม่ได้ตรวจ ฝั่งหนึ่งบอกตรวจแล้ว แต่ศาลสั่งเก็บเป็นความลับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวของพวกเขาก็ได้จบลง โดยการที่ต่างคนต่างอยู่ทางใครทางมัน ซึ่งในเรื่องราวครั้งนี้เสี่ยอู๊ดก็ไม่ได้นิ่งเฉย ถึงแม้ตนเองจะอยู่ในเรือนจำ ตนก็ได้ส่งจดหมายถึงฟิล์มผ่านทางเรือนจำเอาไว้ ประมาณว่าขอทวงคืนบ้านที่เสี่ยอู๊ดเคยยกให้ฟิล์ม และบอกว่าฟิล์มควรเอาบ้านนั้นยกให้กับลูกชายของแอนนี่ไป เรียกได้ว่าจังหวะนี้ของเสี่ยได้ใจมากๆ จนกระทั่งในปี 2556 เสี่ยอู๊ดได้รับอิสรภาพและออกจากคุกมา เสี่ยก็ได้เปิดใจว่าตัวเสี่ยไม่มีบ้านอยู่อาศัยเพราะยกให้ฟิล์มไปหมดแล้ว ในวันนี้ไม่เหลืออะไรก็จะไม่ขออะไรจากฟิล์ม สิ่งที่ยกให้ทั้งบ้าน รถเงินทอง ถือว่าให้แล้วให้เลย อย่างน้อยก็ภูมิใจที่เมื่อปี 2548 ช่วยให้ฟิล์มและครอบครัวพ้นทุกข์ก็ถือเป็นสิ่งที่ดี พร้อมพูดส่งท้ายถึงฟิล์มว่า หากวันไหนฟิล์มรู้สึกเกลียดไม่อยากได้บ้านหลังนี้แล้ว ก็ให้ขายไปแล้วเอาเงินไปบริจาค แค่นี้ก็ดีใจแล้ว พร้อมกับขอโทษที่ครั้งหนึ่งเคยพูดให้ฟิล์มเสียหาย และท้ายที่สุดแล้วในปี 2558 ก็ปรากฏข่าวการเสียชีวิตของเสี่ยอู๊ดในโรงแรมแห่งหนึ่ง จากการกินยาเกินขนาด พร้อมกับได้ทิ้งจดหมายเอาไว้ ซึ่งเนื้อหาบางส่วนระบุว่า แม้ว่าจะหาเงินทองได้มากมาย แต่ไม่เคยสะสมสร้างฐานะเลย เพราะมัวแต่ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อน ผลตอบแทนกลับทำให้เสื่อมเสีย ไม่มีความดีและความจริงใจจากคนที่ช่วยเหลือไป ซึ่งการจากไปของเสี่ยอู๊ดนั้น คุณฟิล์มได้ให้สัมภาษณ์อย่างค่อนข้างใจดำเอาไว้ว่า ไม่ได้คุยกันเลย ไม่ใช่ญาติ ไม่รู้เรื่อง เป็นแค่คนรู้จักเฉยๆ แต่ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย คุณฟิล์มให้สัมภาษณ์เพียงแค่นี้ สั้นๆ ง่ายๆ ช่างได้ใจความแต่ไม่ได้ใจคน โดยคุณฟิล์มไม่แม้แต่จะไปร่วมงานศพ ถือว่าผ่านแล้วผ่านเลย และเรื่องราวความรักสีเทานี้ก็จบลงไปโดยปริยาย ซึ่งต่อมาคุณฟิล์มก็มามีข่าวอื้อฉาวอีกที ก็ตอนทำธุรกิจ e-money แอปเงินเถื่อน ชื่อว่า PayAll โดยธนาคารแห่งประเทศไทยแจ้งความดำเนินคดี PayAll ฟิล์มกับพวกรอดคุกมาได้ เพราะศาลปราณีโทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้ก่อน แต่ธุรกิจนี้ก็ต้องล้มพับไป จนต่อมาท่านฟิล์มก็กระโดดเข้าสู่สนามการเมืองเป็นจอมพเนจรในหลายพรรคไม่ว่าจะพรรคพลังท้องถิ่นไทยพรรคเพื่อไทยพรรคไทยสร้างไทยและล่าสุดพรรคพลังประชารัฐโดยไม่เคยแจ้งเกิดเป็นสสแม้แต่สมัยเดียวสอบตกมันทุกสมัยอย่างมากสุดก็เป็นได้แค่รองโฆษกพรรคดังจนในล่าสุดนี้ก็มาก่อคดีตบทรัพย์ดิไอคอนในสีเสื้อพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณความซวยเลยมาตกกับพรรคไปด้วยจนพรรคพลังประชารัฐกลายเป็นพรรคมาแรงกว่าใครสมาชิกมีทั้งเทวดารับสวยดิไอคอนและทั้ง18มงกุฎตบทรัพย์ดิไอคอนเรียกได้ว่าภาพลักษณ์ติดลบซ้ำๆแบบกู่ไม่กลับและสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคะกับเรื่องราวดราม่าในครั้งนี้สงสารเสี่ยอู๊ดกันไหมคะหรือคิดเห็นต่างออกไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเรามาเมาท์มอยกันและก่อนที่เราจะจากกันไปแวะรับชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันนะคะทุกคน
อีกหนึ่งท่านที่หลายคนต่าง รอคอย เราจะได้พบกับ หนึ่ง หนุ่มหล่อ เขาต้องการทำงานเพื่อตอบแทน
อยู่แถวไหน
พี่น้องประชาชน หมายเลขหนึ่งคุณฟิล์มรัฐภูมิ
ตอนนี้บรรดาผู้สมัครนะฮะกำลังเข้ามาในฮอลล์ครับไม่เห็น รอเหลือเกิน
ราศีจับเลย ราศีจับเลยครับ
คนในโซเชียลเด็กๆอ่ะเขาก็มองพี่ฟิล์มว่าพี่ฟิล์มกลายเป็นสลิ่มไปแล้วอะไรเงี้ย
ทางพรรคซื้อตัวพี่ฟิล์มมาพี่ฟิล์มลงการเมืองแล้วก็ลงตรงนี้เท่านั้น
นโยบายที่ขายฝันเกินจริง ผมไม่อยากสนับสนุน คือพรรคพลังประชารัฐไม่มีลุงตู่แล้วผมมาอยู่ตรงนี้เพราะไม่มีลุงตู่ แค่นี้เองง่ายๆครับ
เรียกว่างานสุจริตไม่ผิดกฎหมายไม่ขายศักดิ์ศรีทำหมด
ทำหมด
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
ขอให้ท่องว่าสุจริตไม่ผิดกฎหมายไม่ขายศักดิ์ศรีทำหมด
จดคำนี้หน่อยได้ไหม
สุจริต
สุจริต
ไม่ผิดกฎหมาย
สุจริต
ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมาย
นักตบฟังไว้นะ อะไรนะสุจริตไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ขายศักดิ์ศรี
ไม่ขายศักดิ์ศรี
ทำให้หมด
ทำหมดแล้วถ้าเกิดว่าคนที่มันทำสามอย่างนี้ตรงข้ามหมดเลยเขาเรียกว่าอะไรแม่
มิจฉาชีพ
โอ้โห
ตรงใจ
หน่วงชอบ หน่วงชอบ
Happy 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 happy
และสำหรับวันนี้หนูแบมพรพิรุณและทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปหนูและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนขอบคุณค่ะ